รกวัวครับสวยๆปึ๊บ
เอา เนี่ย เอาเนี่ยจุลงไปละ ใส่ขมลงไป
ดีสักหน่อยครับปึ๊บอุ้ยหนึ่งสองสามอืมนี่ไงนี่ไงเนี่ย
เอา เนี่ย
โอ้ สวัสดีครับคุณผู้ชม ทักทายที่หน้าบ้านครับนี่กำลัง เอากล้วยนี่ แต่กลิ่นมันหอมเมื่อกี้ชิมไปแล้วครับ
หอมนะ
ไม่รู้เขากินหรือเปล่าแต่กินอยู่นะแม่ที่เราดูตอนนั้นน่ะเห็นเขากินกันอยู่แบบนี้แหละ
เดี๋ยวมันมันมันได้กินด้วยเดี๋ยวมันอร่อยนะ
เออ กลิ่นมันออกไปดังเหมือนมะม่วงคล้ายๆมะม่วง
ลองนะ
เออมะม่วงมันก็กินกินไปแล้วเมื่อกี้กินไปแล้ว
เออ
<laughs> เนี่ยดูดิโอ้นี่นี่แต่มันแข็งนะคุณผู้ชม
เนี่ยเนี่ย เนี่ยถ้ามันมาชุกให้ออกยากขนาดนั้นติดกับมดอ่ะ
เนาะ
เนี่ยออก
เนี่ยเหมือนเหมือนมึนๆหัวนะเนี่ย
นี่มานี่มา อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
นี่ลองลองดมกลิ่นมันหอมดีนะ
แล้วก็เงียกก็ไม่หมด
มันจะฝาดฝาดหน่อยเนื้อมันแน่นๆแต่กลิ่นมันหอมหลายอย่างหอมมะม่วงก็มีหนึ่งลูกนี่เม็ดประมาณยี่สิบสามสิบเม็ดนู่นนะครับเม็ดเยอะมาก เออ ทำแกล้งหรือเปล่าไม่กล้ากินมั้งออนไหมไม่ออนไหม <laughs> ถ้าเป็นแกล้งเอาตกไม่กล้ากินไง อันนี้ก็เหมือนอยากกินเนี่ยคนเนี้ยอยากกินไหมครับ กินไหมครับ
นี่
<laughs> ไอ้ข้างบนนี่มันเน่าไปเลยคุณผู้ชมมันเน่าแล้วเหมือนมันจะร่วงแล้วก็มันจะ ขยายพันธุ์ มันจะขยายพันธุ์ในการร่วง
ไปไก่ก็หอนคนเราเลย
แต่กลิ่นมันหอมกลิ่นมันหอมมากคุณผู้ชมมันจะคล้ายๆมะม่วงผสมกับ
อืม
มะตูมอ่ะมีความเป็นมะตูมหน่อยๆ หอมหลายอย่าง
อืม
แต่เนื้อมันค่อยไม่ค่อยมีครับมีแต่เม็ด แล้วก็มัน
มันมันกินได้กินนักอยู่นะ
อืมขนาดสุกแล้วยังมีความฝาดหน่อยๆนะต้นนี้ปลูกมาสองปีแล้วครับเนี่ย สองสามปีแล้วมันค่อยๆแบบว่าโตของมันเอง
อืม นี่
แล้วก็ต้นใหญ่มาก
ยีงามกันด้วยเนี่ยนะ
อืม ผมซื้อเมล็ดมาจากออนไลน์นะเพาะจากเมล็ดเลยประมาณสักสิบเม็ดแต่มันติด มันงอกประมาณสักห้า แต่เอามาปลูกแล้วมันโตจริงๆก็ต้นนี้ต้นเดียว นี่ต้นใหญ่ๆเลย จากที่ชิมไปคนละลูกนะครับก็ไม่ค่อยมั่นใจ <laughs> ก็เลยไปหาข้อมูลเขาบอกว่ากล้วยเนี้ยคือกล้วยนวล กินเสร็จค่อยหาข้อมูล <laughs> กล้วยนวลหากินยากนะครับ แล้วกลิ่นมันหอมจริงเขาเรียกว่ากล้วยนวลหมดแล้วมั้งพ่อ เดี๋ยวแบ่งๆกันชิมนะครับหาข้อมูลชัดเจนแล้วว่ากินได้แถวบ้านนี้แหละมันไม่มีไม่มีนะครับไม่มีให้กินหรอกอย่างเงี้ยแบบนี้มันยังแข็งๆอยู่นะคุณผู้ชมเนี่ย ลองแกะดูลูกเล็กเนี่ย ก้นมันจะนูนๆใหญ่ๆอย่างนี้ห้อยๆ แล้วตรงปลายมันจะเล็กๆชิมให้ดูนะ อืม หอมหอมหลายอย่างกลิ่นไม่เหมือนกล้วยเลยเนาะกลิ่นไม่ไปออกทางกล้วยเลย แต่รสสัมผัสเหมือนกล้วยกรึบๆแล้วก็มีความหอม
เนี่ยพี่รู้ว่านะ
คล้ายๆมะตูมคล้ายๆมะม่วง ข้างในเม็ดเยอะ เม็ดลูกใหญ่ กล้วยนวล สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่ครับโอ้โหอากาศเย็นมากแล้วก็นี่ครับ อะไรครับของโปรดพ่อเลยเนี่ย โอ้พ่อ โอ้ยหนักแล้วเนี่ยคุณผู้ชมสามโลสี่โลพ่อ พ่อชอบมากกันเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แซลมอนแต่ว่าพ่อชอบมากหากินยาก อ่ะติดมันหน่อยอ่ะติดมันติดมันติดมันนะพ่อชอบหรือเปล่า
ปลาปลาเนื้อเนื้อปลาปลา เลย
หากินยากหากินยากเราเราไม่ค่อยได้ได้เอามากิน ตึ๊บ
อืม
นี่นี่นี่ดูมุมนี้ก็น่าจะรู้นะ แม่นก็
อ๋อสุดยอดอันไหน
เออ เออแกะดูครับแกะดูอันนี้คือพ่อพ่อเห็นนี่นี่รู้เลยนะ
เออ อาโธ่ โอ้
นะจัดมาประมาณสามโลกว่าสี่โลพ่อจำไม่ได้ประมาณเนี้ย
อันเนี้ย
สามสี่โล หนักมาก
ไปตีเลยเนาะอันนี้โชว์ยักษ์ที่นับ ชุดปีอะไรกินได้ปีแล้วอ๋อโธ่
เป็นยังไงล่ะ ตึ๊บ รกวัวครับสวยๆ
เอา เนี่ย เอออีกันเนี้ย
นี่หมักษาหมักษามันนะ การกล้วยใช่ไหม
เนี่ยในการกวย
การกล้วยหมักษา
เอาในชูยอดที่กันเนี่ย
เริ่มเทิม
โอ้เข้า
หมักษาแก่นดีใหญ่
เอาประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยบักษานะ
อันนี้พ่อพ่อลองคิดว่าหนักเท่าไหร่
เนี่ยมีกับบางสีโลเลย
สามโลกว่าเกือบสี่โลครับ
มามาแล้ว อืม
เนี่ยจัดมา
โอ้โหโธ่
แต่แม่ก็ชอบนะ เดี๋ยวเรา ก่อนที่เราจะไปทำอะไรอ่ะส่วนใหญ่เราจะต้มก่อนนะพ่อเนาะ
รวมค่ะรวมชุกชุกค่ะ
เราต้องต้มให้ให้มันสุกแล้วก็ดับกลิ่นคงกลิ่นคาวให้มันหอมแล้วก็ไปทำเมนูอะไรก็ได้
โอ้ โห
แล้วว่าแต่พ่อจะทำอะไรกินวันนี้
อันเนี้ย ปอดสดๆน่ะ
นานๆกินสดเลยเหรอ
ปอด เมื่ออันนี้เขาต้มชุก
อ๋อ อ่ะทำไมสดๆคือ
เอาต้มชุกแล้วก็ปอดเปียกน้ำจิ้มเหรอ
ต้มแล้วก็จับกินน้ำจิ้มเลยเหรอ
เนี่ยต้มชุกคือมันได้ตีก่อนมันชุกมันเปื่อยเลยว่าเอาละ
อันนี้รู้เลยหิว
หิวละอ่ะมามา
<laughs> อยากอยากกินแบบง่ายๆครับ
มาเร็วเดี๋ยวค่อยว่ากันกินเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ก็คือจะต้มให้เปื่อยแล้วก็แบบกินกับน้ำจิ้มเลย
เดี๋ยวค่อยว่าเดี๋ยวค่อยว่าอืมเดี๋ยวค่อยว่า
แล้วก็มันจะได้รสชาติของแบบ
เออนะกะ
รกจริงๆเลยเนาะ
โอ้
แต่ไม่กลิ่นไม่ไม่คงไม่คาวนะครับเพราะว่าเพราะว่าตอนต้มเราก็ต้องใส่สมุนไพรเนาะ
โห ใช่กะ
ให้มันดับกลิ่นคาวหน่อย
ใช่สมมติกะชกชกเครื่องก่อน
มา
มาลุยหลังกันเนี่ยเอาละ
ก็สรุป สรุปได้แล้วนะครับพอจะต้มแล้วก็ทำน้ำจิ้มอร่อยๆรอดูนะครับเดี๋ยวน่าน่าจะกินไม่หมดนะเพราะว่ามันเยอะนะครับผมจะเอาไปฝากแม่อยู่แม่ก็ชอบกินมากส่วนใหญ่แม่จะเอาไปอุบไปอะไรอย่างนี้นะครับ ปรึม
เนี่ยผมจะเนี่ยปวดโทพอ เนี่ย เนี่ยหมักอ่ะอันไหนกะ
มักษา การกล้วยมีหลายๆอย่างเลย
โอ้นี่นี่นะ สุดยอดละ
ดูคุณผู้ชม้
โอ สามหวยห้าสิบเนี่ยชื่อไหนสองหวยเนี่ยสามหวยเนี่ยนะห้าสิบบาท
ห้าสิบเหรอ
ชื่อเลยอ่ะมันปีนขายยางตรงขายนะ
อันนี้อันนี้เกือบพันแต่ไม่ถึงดี
โอ้ซื้อละ
ราคาเกือบพัน
มันหากินยากกันเนี่ย
แต่มันก็หากินยากครับคนก็จะเนี่ยราคานั่นแหละกำลังพอดีครับไม่ไม่ถูกไม่แพงเราจะซื้อขายประมาณนี้แหละโลประมาณเกือบสามร้อยครับ
ถ้าถ้ามันเคยกินมาหู้นะ
ใช่
ถ้าเคยกินแล้วเออรสชาติเป็นอะไรก็อืมมันอร่อยมากเลยหู้ละ
ผมว่ามันมันก็แล้วแต่คนชอบด้วยมั้งพ่อเนาะ
แต่คนชอบนะเดี๋ยวชอบ
มันก็แล้วแต่คนชอบแต่พ่อชอบกินครับ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนกินแล้วก็จะชอบนะมันก็แล้วแต่คนชอบอย่างบอกอะมาเดี๋ยวเต็มคงเต็มเครื่องกันนะครับ
ชอบเครื่องก่อนบอกไปเอาเครื่องมาก่อน มา
เริ่มแล้วครับ
เอาแล้วเลย
จะเริ่มจากการต้มน้ำเอาน้ำลงไฟก่อนเพราะว่าไฟมันติดอยู่แล้วครับจะได้แบบความร้อนจะได้ค่อยๆซึม
นี่กัน เอากระทะลงละ
หม้อหม้อ
เอาหม้อลงแล้วกระทะใส่
หม้อลงเตาครับวันนี้ลกมันใหญ่นะ
นี่ โอ้โห
ใช้หม้อมันจะได้สุกดีเปื่อยดีสมุนไพรที่เราเตรียมไว้นะครับ
เออน่ะ ฮะ นี่
มีอะไรบ้างพ่อ
นี่เครื่องข้าวที่ต้มนะเนี่ยในใส่ไปไว้ในใบเตยแล้วก็ตะไคร้
ใบเตย
ข่าใบมะกรูดเนี่ยกะปิเกลือชูรสผงขมิ้นเออขมิ้นอะไรเนี้ยประมาณเนี้ย
นี่ ขมิ้นขมิ้นเออนี่แหละครับเราปรุงรสแล้วนะ
อืมอันนี้ใส่ไว้นี่ก่อนน้ำร้อนขึ้นมาน้ำปรุงขึ้นมาร้อนในลง
ต้องรอน้ำเดือดก่อนเนาะ
รอน้ำเดือดก่อน
รอน้ำเดือดค่อยใส่ลงไป
โอ้โหหมดตีเลยนะ นี่
ตัวนี่แหละสมุนไพรตัวหอมเลยครับข่า
เนี่ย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 ขาเนี่ย สุดยอดแล้วเนี่ยขานี่นะ ถูไปหน่อยถูไปนั่นหน่อย อืม เขียงนี่มันลูกตังใหญ่นะ
ข่าตะไคร้แล้วก็นี่ใบมะกรูดครับ
ขาตะไคร้
ตัวหอมเลย ต้มครับวันนี้จัดแบบ
ต้มต้ม
ง่ายๆต้มดับกลิ่น ให้มันนุ่มให้มันหอม
สุดยอดอะวันนี้นะ
จริงๆมันทำได้หลายอย่างนะลกเนาะอ่อมทางอีสานนี่เขาจะอ่อมเพราะที่
โอ้
ที่ใส่ยอดมะระขี้นกใส่อะไรเงี้ยเขาจะอ่อมแกงอ่อมอ่อมอีสาน
อืมได้หลายอย่างกะ
แต่ถ้าเรานี่อุ๊บเนาะอุ๊บก็มี
อุบ
ยำยำเหมือนยำไก่ไง
ยำก็ได้
โอ้ยจริงๆมีหลายเมนูมากทำได้หลายอย่างเลยครับ
แล้วแต่ที่เขาชอบมันนะเอา
ใช่ต้มส้มแกงส้มได้หมดเลยแต่ต้องมาต้มก่อนต้มดับกลิ่นก่อน
ต้มต้ม ต้มชุบก่อน
ครับใช่
ต้มเมืองในตีก่อนให้มัน ขมิ้น
ใส่รวมกันได้มั้งพ่อฝานี่นะมั้ง ใบมะกรูดตะไคร้ข่าขมิ้นสดครับ แล้วก็นี่ ใบเตย
อืมใบเตย
ใส่ตอนน้ำไม่เดือดครับ
นี่ อืมนั่นแหละ
แต่ว่าลกเราต้องรอน้ำเดือดค่อยใส่ปรุงเลยเนาะ
ปรุงเลยอ่ะ
โอเคครับ เกลือใส่ลงไป
อืม นี่
ลกมันเยอะอยู่เนาะ
เอ๊ะนะครับ
ดูถ้าดูน้ำนี่อาจจะแบบว่าเกลือเยอะ
หลาย หลายหลายรูรู้
โอ้ยเกือบสี่โลอะ
เออนี่นี่ก่อนนี่ชูรสเนอะ
เกลือชูรสครับ
เอา
เนี่ยมันอร่อยตรงนี้แหละ
อืมนี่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 กะปิหน่อย
อ๋อเกลือสองอะ
คือช้อนคือช้อนคือหนึ่งอ่ะคือหนึ่งเสือละอันนี้คือช้อน
กะปิเพิ่มความเข้มข้นครับ
นี่ อืมอันนี้ละอืม
ปิดฝาไหมพ่อ
กินเลย
ปิดไว้เนาะ
ทางมันบุกบุกบุกมาคอยเอามันลงล่างนี่ก่อน
มา น้ำเดือดเดี๋ยวเราใส่ลกวัวลงไปครับ
เออโถ่
ควันออกมุมๆแล้วพ่อเดือดแล้วมั้ง
ฮะ เป็นไงกะ
เป็นไง
อู
โอ้
เดือด้เดียวเดือดเดียวเดือดเดียวเดือดเดียวมา
นี่แหละนี่แหละมา
อืมเอาละเนี่ย
ลกวัวที่ล้างไว้ครับจัดลงไป เฮ้ยกลิ่นหอมใบเตยเลยนะน้ำเพราะใส่ใบเตย
เอาละเนี่ย ความกล้าเนี่ยต้องเนี้ยต้องเนี้ย นี่เอาละเนี่ยจุลงไปละ
ปึ๊บ
นี่ พ่อเครื่องเอาใส่ตั้งตั้งดุมนะ
ครับ ก็ต้มไว้
ปิดพาไปก่อนเลยกินหอมขนาดละ
หอมหอมใบเตยมาก
หอมจักนะครับต้องเขาเขาตู้มันอะไรต้องใส่นะใส่หน่อย
ตอนนี้ก็ให้ไฟทำงานไปครับ
หอมดี
เดี๋ยวรอดูกันนะครับต้มให้เปื่อยก็ใช้เวลาต้มไม่เฉยนะรอบเนี้ยแต่ปกติถ้าถ้าเราทำเมนูอื่นเราก็ต้องเตรียมเครื่องเตรียมอะไรไว้อีก
เออเตรียมเครื่องกะ อ่ะถ้าเขาตู้เขาใส่เครื่องเขาเขาปรุงเครื่องประมาณกับพอแล้วก็เท้าดีแต่ให้เมนูก็ต้องต้องมีเครื่อง
ปรุงอีก
ปรุงอีกปรุงหน่อย
ใช่ใช่อันนี้มันเหมือนเป็นแบบว่าเริ่มต้นมานะคุณผู้ชมเอาไปทำเมนูอื่นต่อได้
ได้
เช่นเอาไปอุ๊บได้เอาไปยำไปต้มไปอะไรได้หมด
เออเขา
แต่รอบนี้คือไม่ได้ทำอะไรยุ่งยากเลยพ่อจะทำแต่น้ำจิ้ม
เอาเนี่ย
แล้วก็เอาที่ต้มเนี่ยไปจิ้มกินเลย
นั่นแหละ
ว้า <laughs> เอาแบบง่ายๆจะได้กินเร็ว
เอาง่ายๆนะ
ต้มเสร็จก็กินได้เลยครับเนี่ย อ่ะรอดูกันนะครับต้มก่อนมาเริ่มน้ำจิ้มกันครับตอนนี้ต้มไปนี้ ชั่วโมงกว่าแล้วนะ
อืมบ้ากะ
ค่อยๆทำไปนะค่อยๆต้มไปเพื่อจะให้มันเปื่อยๆนะครับเดี๋ยวมาดูกัน
ถ้าเขามันเปื่อยมัน
กินยาก
มันกินยาก
ครับ เนี่ยไอขนาดเราต้มนะครับใช้เวลา <laughs> ใช้เวลาชั่วโมงกว่าต้องมายำอีกนี่ <laughs> ไม่ไหวแน่นอน
อืม เอาสดๆเลยนะ
<laughs> เออ นี่น้ำจิ้มก็เริ่มจากหอมแดงครับ
อืมเนี่ยเอา
ปรุงรสก็ง่ายๆนี่มีดีด้วยนะเพราะว่า
นั่นแหละ
เตรียมดีไว้ด้วย
เอาขมๆ
น้ำจิ้มขม ใส่ต้นหอมผักชีสักหน่อยครับเพิ่มสีแล้วก็หอม
ใส่หน่วยกันนี่นะ
อืมมันจะได้เขียวๆหน่อย จริงๆที่เด็ดก็อยู่ในหม้อบกๆแล้วแหละ
อืมนั่นแหละ
เครื่องให้มันครบหน่อย ใส่ลงไป
เอาแล้ว
มาปรุงครับ
เกลือ
ปรุงด้วยเกลือชูรสครับ
ชูรสนี่อันนี้นะ
อืม
นี่ของโคโค่
อันนี้เราใช้ เราใช้เป็นเกลือนะครับเดี๋ยวเราเอาน้ำซุปใส่เอาเนาะ
อืมน้ำซุปกัน ใส่อันขมลงไป
ดีสักหน่อยครับ
เอ้ยมานี่
ปึ๊บนี
อ่ร่อย หอมขนาดละ
น่าจะเปื่อยแล้วดูสีนี่มันผ่านไปชั่วโมงกว่าแล้วครับ
โอ้ป่วยแล้วกะ มา น้ำซุปก่อน
เนี่ยมันต้องเติมน้ำหน่อยเพราะเราไม่ได้ใส่น้ำไอ้น้ำปลานะ ใส่น้ำซุปเป็นน้ำจิ้มครับ นี่แหละคุณผู้ชม
นี่
น้ำจิ้มข้นๆขมๆแน่นอน
ขมแน่นอนอันนี้นะดีเจรู้
อันนี้ดีวัวนะครับ
ดีโบ
อันนี้ก็ลกวัวเนาะ
เออเมียนะเอาละครับนี่ประมาณนี้
ดีวัวขมๆมาได้แล้วครับทีเด็ดของเรา
โอ้โหมา โอ้โห
ยังไงก็น่าจะเปื่อยครับคุณผู้ชมอุ้ยอุ้ย
เอาละครับเอาละครับ
ปึ๊บอุ้ยหนึ่งสองสาม
เอาละ เอา นี่เอาน้ำซุปก่อน
นี่
โอ้โห
น้ำซุปนี่ก็ ไว้ซดครับ ปึ๊บ
เอาละเอา
อันนี้น้ำซุปนะครับจะใส่แบบพริกลาบหน่อย
ผิดลับผิดลับมา
น้ำซุปจะเป็นพริกลาบครับ
มานี่ ดูน้ำผักป้อม
เรียบร้อย
น้ำซุปนะนี่นะ มาเรียบร้อยละ
น้ำซุปพร้อม ไอ้นี่ต้มลกก็พร้อมครับ
โอ้โห
คำแรกครับคำแรก
มา เอากำใหญ่ๆก่อนนะ
ร้อนๆเลยแล้วโอ้ย
โอ้นี่ หมักซาทั้งนั้นเลยนี่นะ
แล้วอันนี้ก็หมักซาเหรอ
มันมันเออหมักซาเหมือนกันมัน
หมักซาแต่มันคนละสุ
ถ้ามันถ้าถ้ามัน
อันนี้มันแก่มั้ง
อันอันนั้นมันเริ่มใหญ่เรื่องนี้เมื่อกี้อ่ะ
อ๋ออันนี้มันก้อนใหญ่กว่า
นั่นมัน อืมนั่นแหละเอา
อ๋อที่เป็นก้อนแดงๆเหรอ
เออนั่นอ่ะ
อ๋อมันแตกเนาะ
เออมันแตกอ่ะนี่
โอเคครับ
เอาแล้วเนอะ
น้ำจิ้มขม
นี่ อืม
เนี่ยครับโอ้ยนุ่มดีมากเลยคุณผู้ชม เฮ้ยละลายเลยนะเนี่ย
อีกาหม้อขนาด
อีกาหม้อขนาด
อีกาอีกาหม้อขนาด สุดยอดเลยน้ำจิ้มขมน้ำปลาร้าในมันมันหอมขนาดเนอะ
สะใจดา
โอ้นี่
หากินยากจริงนะคุณผู้ชม
กินยากเลยนะนี่นะ
อันนี้เขาเรียกก้านกล้วยเอ้ยก้านกล้วยมีความหนึบนะเนี่ย
เอา นี่ นี่
อืม
ขันกล้วยอ่ะ
ก้านกล้วยก้านกล้วย
เอาแล้วเนอะ อ
อืมื
มนี่
ยิ่งกินกับข้าวเหนียวได้วันนี้นะ
หอมขนาดละ
น้ำซุปเป็นไง
อืม
มัน
น้ำซุปจับตรงนี้
ใส่พริกลาบเนาะมันจะเน้นมันจะมีกลิ่นเครื่องเทศหน่อยครับหอม
อืม อืมเนี่ยละ โทษมาเอานี้ก่อน
นี่เป็นอีกแบบครับ เฮ้ยนี่มีความหนึบ
หนึบหน่อยหนึบหน่อยไร
เหมือนเป็นเนื้อเป็นหนึบเนี่ย
เนี่ยผมมีมันละเนี่ย
หั่นแล้วก็โอ้ยดึงได้อยู่เหรอ
เนี่ยอะไรกันนี่
โอ้โห
อืม
เหนียวไหม
มันกรุบกรุบเลย
กรึบๆเนาะแต่ไม่ถึงกับว่าเหนียวเนาะ
อืม เหนียว อืม
น้ำจิ้มก็แบบง่ายๆครับ เป็น อะไรอะน้ำจิ้มใส่ดีขมๆหน่อย
หมดเลยเนอะ เนี่ย
อ๋ออันนี้อันนี้มันที่มันเป็นแบบเป็นก้อนนะครับมันแตก
เนี่ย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 แกน
เราต้มนานไปหรือเปล่าพ่อหรือว่าไงหรือว่ามันต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม นี่ดังรุมมาเท่านั้นเท่านั้นครับพื้น
อ๋อ
ครับเลยพื้น นี่ อืม
สะใจนะ
สุดยอดละ อืมอืม
ผมว่าถ้าเอาไปยำอ่ะ อันนี้จริงๆมันยำได้หมดแหละครับไปยำใส่พริกลาบนะ
เนี่ยหมดละ
วันนี้จัดแบบง่ายครับต้มแล้วก็จิ้มจิ้มเลยดูดิโอ้นี่เปื่อยอันนี้เปื่อย
เนี่ยบอกให้กินจิ้มเนี่ย
เปื่อยดีมากตัวนี้
นี่
อืมนี่ไงนี่ไงเนี่ย
เนี่ย
โธ่
อืม
เฮ้ยแต่นี่ละลายจริงนะคุณผู้ชม
อืม เนี่ย อันนี้เป็น พวงมันมันเนอะ
อ๋อ
นี่
นี่มันเนาะ
อืม
<laughs>
อืม
สะใจครับ กินของอร่อย ไปไปแล้วนะ
เข้า น้ำมันกำกำอืม
นั่งกินด้วยอ๋อยังกินครับครับ
เนาะ
หืมดูดิเนี่ย
บทโถมันต้องโตเมีย
เฮ้ยถ้าสามสี่โลเลยนะคุณผู้ชมมันก็หดเนาะ
อืมโคตรกะ
มันหดมันมีน้ำมันเนาะ
มีน้ำลง อืมมา
ไปนะไปนะไม่ไหวแล้วครับมาคุณผู้ชม
มามามา
ขอลองหน่อย
อืมครับ
ปึ๊บ
เนี่ย
อืมอันนี้เนี่ย
เนี่ยเอาเลย
ลองอันนี้น่าจะเปื่อยดี
เอาเลย
เนี่ย
ในเปื่อยนะ
โอ้ยโอ้ยเปื่อยแล้วก็นุ่ม ดูครับ น้ำจิ้มหน่อย
อืม
อืม นุ่มจริง อืมน้ำจิ้มขมเนี่ย อืม ไม่กลิ่นคาวกลิ่นอะไรแล้ว นุ่มแต่ไม่กลิ่นของมันนะเอกลักษณ์จะไม่เหม็น
อืมไม่กิน
น้ำจิ้มข้นเลย อืมลองซุปก่อน อืมหอมอืมหอมพริกลาบ
หอมนี้
อ๋อนี่ต้องแบบ โอ้เป็นเส้นเลยอันนี้มีความหนึบหน่อยปึ๊บปึ๊บ
มันเชื่อได้นะ
ปึ๊บอืม
เท่า
อืม มันเป็นเส้นเส้น แต่นี่มัน หนึบๆดีเนาะเนี่ยอะไรเนี่ย
อืม
หมักษา หมักษาอ่อน
อืม อืม ในอะไรจะกรึบๆดีเนอะ
อืม แต่มันหนึบๆเนาะ
อืม
เอาไปอุบต่ออย่างเงี้ย อืม
โอ้ยน้ำน้ำจิ้มจำมือเนี้ย
อืม
ขมเลย
อันนี้ใส่หน่อยปะ
อืมอ่า
แต่นี่มีความหนึบความเหนียวหน่อย อันนี้เปื่อยหมดแล้ว อันนี้ยังเคี้ยวกรึบๆแต่ไม่เหนียวนะครับ แต่ที่ก็เรียกไม่เหมือนกันเนาะบางที่เรียก ลกวัว
อืม
พ่อเรียกอะไร
หกอ่ะ
หกเนาะ บางที่น้องวัว
อืม โอ้เท่าอะไรกรึบดีขนาดนั้น
คืออันเนี้ย
ขัดได้กะ
อืมหั่นเนี่ยพ่อ อืม
มา
เนี่ยมันเป็นแผ่นนี้เลยคุณผู้ชมเลยเนาะ เนี่ย
โอ้ อันเนี้ยเอาอืม
ร้อนๆไอ้กรึบๆเนี่ยเอาไว้ อุ๊บก็ได้เอาไว้ให้แม่ดีกว่า
ยำก็แหละ
ครับ อืม อืม ชอบส่วนไหนครับ เอาเอางี้ก่อนใครกินบ้างครับ แล้วก็ชอบส่วนไหน หรือว่าอร่อยหมด ถ้าอร่อยหมดนี่เหมือนพ่อ พ่ออร่อยหมด <laughs> อาหารถูกปากน้ำจิ้มขมๆนี่นะ
อืมเนี่ยว่า
อืม อ่ะเอาฮะนุ่มๆเลย
อืม มา อืม ของชอบของมัก อืม
ของอร่อยนี่อยู่ที่คนมักจริงนะ
อืม
คนมักคนชอบ เพราะว่าของอะไรถ้ามันอยู่ถูกที่ถูกทางอะมันจะมีราคา
อืมเนี่ยแหละ
คนก็เหมือนกัน แล้วก็จะมีคุณค่าในที่ของเรา พ่อลองนึกดูอะโลกวัวเนี่ยเท่าไหร่เราก็ยอมอยากกินนะยอมซื้อ
อืมเนี่ยแหละ
คนที่ไม่ชอบให้ฟรีเขาไม่เอาอะ
เอ้ยแม่น ถูกกะ
ถ้าไปอยู่ไม่ถูกจุดนะ
ถ้าเท้าซื้อมาทำเอาอยากกินมาจ้างกับไรเนอะ
อืม ของพ่อพ่อไม่กินหอยใช่ไหม
อืมกิน
หอยเชลล์หอยแมลงภู่อ๋อหอยหอยนางรมตัวละพันอย่างเงี้ยมาให้พ่อพ่อก็ไม่กินอ่ะ
อืมเนี่ย ผมกิน
แต่โลกอันนี้มันอยู่ถูกที่ถูกทางครับ อยู่ที่คนชอบกิน
อืม
อืม
อืมเนี่ยเราหมักหมักสามนะ
สามเนาะ
ถ้า
อืม
อืม
เพราะเรานานๆกินได้มันเลยอร่อยอ่ะ ถ้ากินทุกวันก็คงไม่ไหวอ่ะ
อืมได้ ทุกวันไปมันมีเนี่ยกะ อืม อืม ยอดอ่ะ แล้วคนเคยกินน้ำ
อืม
อร่อยครับอร่อยไม่ค่อยกินหูละ
แล้วมันดีแบบเนาะบางคนมันก็กิน
อืมอืม อืม
ไอ้นุ่มๆพ่อชอบอันนี้เนี่ยเนาะ
เป็น <coughs> มันเป็นหมักแล้วหมักสามมันเนาะ
อืม หมักสากับก้านกล้วยกันเนี่ย
อืมอืม
เอาชิมหน่อยนะก้านกล้วยเนี่ย
อ่ะ
จานกล้วย
อืม มันก็จะมันจะเหนียวนะ
ไม่เหนียว
กรึบกรึบเดียว
กรึบๆมันได้เคี้ยวหน่อย อืมต้องต้องต้องกินอย่างเงี้ยผมว่าสะใจดีไม่ต้องกลัวแบบ กลัวหมดกลัวอะไรอ่ะ อืม อืม
อืมอืม
อันนี้นุ่มเพราะให้กินเนี่ยข้างในมันนะ
นะ
อยาก
อืมไม่เอานุ่ม
มาปิดท้ายแล้วครับเนี่ย โอ้อิ่ม มันเกือบสี่โล <laughs> มันโหดก็จริงนะแต่แน่นเนาะ
เนี่ยนี่
อืม
เนี่ยเรากินอย่างเงี้ย
อิ่มนาน
อืม
เย็นนี้กินต่อ <laughs> สะใจมาก อันนี้เอากลับบ้านนะครับ เราก็ไม่ได้กัดอะไรเนาะ เราฉีกๆกิน
อืม
เอากลับบ้าน เดี๋ยวแม่ทำเมนูอะไรกินหรือเปล่าไม่รู้ กินกับแม่เลยตอนเย็น <laughs> โอ้สะใจมากครับ โอเค
อ่ะเท่า
วันนี้มานี่นะพ่อเนาะ
สามโล สามโลสี่โลไปเสี่ยงมันนี่
<laughs> ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ
โอ้โห
โอ้
ลก
หกนะครับหก
ไอ้นุ่มๆไปหมดแล้วครับนี่เดี๋ยวความ
แล้วก็แกงน้ำจิ้มขมๆปด สุดยอดเลย
หนึบๆนุ่มๆหนึบๆมัน
อีกคำเดียวอ่ะ
โอ้สุดยอด